คอนคืนนี้กับเต้าแฝดของเราทุกคน เสื้อขาวเหมือนกันเสื้อแบบเฟนเฟสเนาะเอ่อเฮียสุทินแกทำเป็นเอ่อของวันเกิดคนโก้ น้องน้องน่ารักมากทุกคนแล้วปายเขาแบบเขาสวยอะนุกเขาก็หล่อบุ๋มชอบผมทรงนี้นุกเขาดูเด็กมาก คืนนี้เขาดีดมากแน่นอนทุกคนรอดูเลยใดๆแล้วนี้แบบว่า ปายออร่ามากอะเอาจริงปายพุ่งมาก ออร่ามาก แล้ววันนี้อ่ะพี่พี่ เอฟ ซี เยอะมากไม่ว่าอยู่หน้างานอยู่ stream live เยอะมาก stream live สี่พันอะทุกคน คือแบบพุ่งมาก ออร่าพุ่งมาก สวยอะไปสวยมาก แล้วก็นุกเขาก็เขาก็หล่อ แล้วเขาทำผมแบบเนี้ยเขาหน้าเด็กมาก หล่อทุกคนน้องดีดมากวันนี้เราเราดูเลย ความน่ารักของเขาติดอ่างทำไมเนี่ย แล้วพี่ เอฟ ซี ก็เยอะ เยอะมากจริงๆ ดูเหอะ
ไม่มีคำที่ถามกันบอกได้ไหม
สวัสดีจ้า
ว้าวว้าวดังดังไปว้าวว้าว
โอ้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 